สวัสดีจ้ามื้อนี้เฮามากินแกงปลานิลกับ ส้มกับตำบักถั่วพี่น้องตำบักถั่วยั่วๆเด้อ เพิ่งเลิกงานเพิ่งเลิกงานข้าวแลง อืม อร่อยจังเลย อุ้ย พี่น้อง ใส่คำจะกวาง ตักเข่าว่าในลงหอดงอนทองคำหนึ่งทองหองจวก มันบอกว่าอยากจังเลยอะพี่ผู้ใดเป็นจั่งซี้บ่ ทองหองจวก ทองหองจวกอยากจังเลยค่ะมาเด้อมาเด้อแซ่บๆ ตำบักถั่วพี่น้อง ตำบักถั่วยั่วๆค่ะ อืม อร่อยมาก ปลานิลเนาะพี่น้อง อืมไม่แห้งท้อง แซ่บแซ่บ ห่อนห่อนพี่น้อง ห่อนห่อนแม่แม่ สุดยอด แซ่บอีหลี แซ่บมาก อร่อย ข้างออกกัน อืมกินตำบักถั่วตำบักถั่ว